สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตูบขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Toob News ข่าวเด็ดๆ แบบหมาแสบเล่าให้ฟัง วันนี้ตูบตื่นแต่เช้าเลยนะครับ เพราะคืนก่อนนอนไม่หลับเลย สนามฟุตบอลมันเรียกหาตูบ เหมือนตอนเด็กๆ ที่ตูบเคยแอบวิ่งเล่นไล่ลูกบอลเก่าๆข้างวัด แล้วจู่ๆก็สะดุดหางตัวเองล้มกลิ้ง ตั้งไงล่ะครับ วันนี้ตูบมาเล่าเรื่องฟุตบอลแบบชิวๆแต่เดือดๆให้ฟังกัน เอ๊ะ ลองนึกดูสิครับ ถ้าชีวิตเราเหมือนแมตช์ฟุตบอลสักนัด จะพลิกเกมยังไงถ้าตกหลังตั้งแต่ครึ่งแรก วันนี้เราจะคุยกันเรื่องพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งจบรอบล่าสุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มันหยดสุดๆเลยครับ ตูบวิ่งวนไปวนมาในหัวทั้งคืน มาฟังกันหน่อยว่า ทีมไหนแสบ ทีมไหนสะดุด แล้วตูบจะโยงยังไงให้มันสนุกแบบเพื่อนเล่าให้ฟัง ไม่มีเบื่อแน่นอน สนุกด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ได้ยิ้มก่อนไปทำงานเช้า โอ้โห คืนนั้นตูบเปิดจอดูบอลจนตาแฉะเลยครับ นึกภาพตามตูบหน่อย สนามแอนฟิลด์ที่แฟนหงส์ร้องเพลงดังลั่น แต่แล้วแมนยูไนเต็ดก็บุกมาพลิกเกม 2-1 ชนะลิเวอร์พูลแบบไม่น่าเชื่อ ตูบเคยมีโมเมนต์แบบนี้เนี่ยครับ สมัยตูบยังเป็นหมาน้อยข้างวัด ชอบวิ่งสำรวจย่านใหม่ๆ ไปเจอสนามฟุตบอลร้าง แล้วตูบก็ไล่ลูกบอลเก่าๆ วิ่งวนไปวนมา จนสุดท้ายลูกบอลกลิ้งกลับมาชนตูบเอง พลิกจากไล่ล่าเป็นโดนไล่ซะงั้น เหมือนเกมนี้เลยครับลิเวอร์พูลนำก่อนจากลูกยิงของซาร่า แต่แมนยูไม่ยอมแพ้ มาได้ 2 ประตูจากรังนิกและแรดฟอร์ดในครึ่งหลัง ชัยชนะนี้ทำให้แมนยูขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 6 แล้วนะครับ จากเดิมที่ลุ้นหนัก ตูบว่ามันเหมือนตอนตูบขุดดินหาสมบัติ แล้วเจอเหรียญเก่าๆซ่อนอยู่ใต้โคลน แสบซ่านเลยครับ ลองดูคลิปไฮไลท์จาก YouTube สิครับ ภาพช้าประตูชัยของแรดฟอร์ด มันชวนให้ขนลุกเลย ฟังเสียงโห่ร้องแฟนปีศาจแดงปะทะเสียงถอนหายใจของแฟนหงส์ชัดๆเลยว่าฟุตบอลมันคือดราม่าชีวิตจริง ถ้าคุณดูแล้วรู้สึกเหมือนตูบ บอกตูบหน่อยสิครับ ในคอมเมนต์ว่าประตูไหนทำให้คุณกรี๊ดสุด เอ๊ะ หรือว่าคุณเป็นแฟนหงส์และกำลังงอนอยู่ เดี๋ยวตูบปลอบเอง นึกภาพดูนะครับท่านผู้ชม ที่ชอบตื่นแต่เช้ามาดูข่าวกีฬาแบบชิวๆ ตูบเล่าให้ฟังแบบนี้เหมือนนั่งกินข้าวเช้ากับเพื่อนหมาแสบอย่างตูบเลยครับ วันนี้เราจะเจาะลึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 3 ของตุลาคมนี้ ที่ทีมใหญ่ๆ เริ่มโชว์ฟอร์มเดือดๆหลังเบรกทีมชาติ ตูบเห็นจากโซเชียลว่าทุกคนพูดถึงกันอย่างใหญ่ โดยเฉพาะเกมแมนยูลิเวอร์พูลที่จบ 1-2 ให้ปีศาจแดงพลิกชนะ ตูบว่ามันคือจุดเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับรูเบนอโมริม กุนโดสมัยของแมนยูที่เพิ่งเข้ามา นี่แหละ turning point ที่หลายคนคาดหวัง ลิเวอร์พูลที่เคยนำจ่าฝูง คราวนี้สะดุดหนัก เพราะปัญหาในแนวรับที่ยังไม่แน่น แม้ซาลาห์จะยิงนำ 1-0 แต่ครึ่งหลังโดนแมนยูบุกหนัก รังนิกยิงตีเสมอจากลูกฟรีคิกสวยๆ แล้วแรดฟอร์ดปิดท้ายด้วยการเลี้ยงตัดเข้ามายิงมุมแคบ สถิติบอกว่าลิเวอร์พูลครองบอล 42%และยิงเข้ากรอบแค่ 4 ครั้ง ขณะที่แมนยูยิงแค่ 7 แต่เข้าทั้งหมด 3 มันแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่ครองบอล แต่ต้องฉลาดและเด็ดขาด ตูบเคยไล่ไล่ห่างตัวเองแบบนั้นไงครับ วนไปวนมาแต่ไม่เคยจับได้ จนเหนื่อยหอบ สุดท้ายต้องหยุดพักแล้วค่อยบุกใหม่ เหมือนแมนยูเลยครับ หลาย ๆ ท่านคงเคยรู้สึกแบบตูบไหมครับ เวลาเชียร์ทีมตัวเองแล้วพลิกเกมได้ มันฟินสุด ๆ โดยเฉพาะแฟนปีศาจแดงที่โพสต์ใน X กันยังใหญ่ บอกว่าอโมริมคือฮีโร่ที่พาทีมรอดพ้นวิกฤต แต่ตูบเห็นมุมอื่นด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องสมดุลทีม แนวรุกแรงแต่รับหลวมหลวมๆเหมือนตอนตูบวิ่งสำรวจย่านใหม่ๆ แล้วเจอสุนัขจรจัดกลุ่มใหญ่ ไล่ตูบวนไป แต่ตูบฉลาด หลบมุมแคบแล้วโต้กลับได้ ผู้เชี่ยวชาญอย่างเจมี่คาราเกอร์บอกว่า อาโนต้องปรับแท็กติกด่วน ไม่งั้นหงส์อาจหลุด top four ได้ง่าย ๆ แล้วคุณล่ะครับ ถ้าเป็นโค้ชจะแก้ยังไง ลองคิดดูสิครับ ถ้าทีมคุณโดนพลิกเกมแบบนี้ จะโกรธหรือยิ้มได้ ตูบว่ามันคือเสน่ห์ของฟุตบอลนี่แหละ ชวนให้เราลุกขึ้นสู้ใหม่ทุกนัด มาดูกันหน่อยครับ ทีมอื่นที่เด่นไม่แพ้กัน อาร์เซนอลบุกไปทุบฟูแล่ม1-0อย่างสวยงาม ซาก้าเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยจากลูกครอสของโอเดการ์ดทำให้ปืนใหญ่ขยับขึ้นนำตารางชั่วคราว ด้วยฟอร์มที่แน่นทั้งรับทั้งรุก สถิติครองบอล 58%และไม่เสียประตูมา 4 นัดติด ตูบชอบฟอร์มแบบนี้ มันเหมือนตอนตูบกินข้าวจากพระ แล้วแบ่งให้เพื่อนหมาแอบแอบแบ่งปัน แต่ยังเหลือให้ตัวเองอิ่ม smart สุดๆ แฟนปืนโพสต์กันว่าอาร์เซนอลคือตัวเต็งแชมป์ฤดูกาลนี้ เพราะปัญหาของลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ที่ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ฟูแล่มสู้ดีนะ ยิงเข้ากรอบ 5 ครั้ง แต่โดนแนวรับปืนบล็อกหมด ตูบว่าถ้าฟูแล่มปรับจังหวะจบสกอร์ได้ เกมนี้พลิกได้ง่าย ๆ เหมือนตอนตูบไล่เนื้อไก่ที่หลุดจากจาน แต่พลาดเพราะรีบเกินไป ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเครื่องแรง เปิดบ้านสอยเอเวอร์ตัน 2-0 โดยหาแลนด์ที่ยิงคนเดียว 2 ประตูทำให้สิงห์เมืองเดียงนำตาราง
ด้วย 22 คะแนนจาก 8 นัด แต่ตูบเห็นรีวิวจาก X ว่าซิตี้พึ่งพาแฮแลนด์มากเกินไป ถ้าเขาพลาดวันไหนทีมอาจสะดุด เหมือนตูบที่ชอบขโมยกระดูกไก่ แต่ถ้าวันนั้นพระลืมวางไว้ ตูบก็อดเลย เชลซีเองก็ไม่เลว ทุบนอตติงแฟรช 3-0 โดยฟอร์มใหม่ภายใต้โค้ชคนเก่า ที่เริ่มเซตทีมได้ดี แม้จะมีดราม่าจากเจ้าของทีมที่ชอบเทียบเป๊ปกวาร์ดิโอลาแต่ชัยชนะนี้ทำให้สิงห์บลูส์ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 5 ตูบยิ้มให้เลยครับ เพราะ Nottingham Forest เคยมี Manager Bounce แต่คราวนี้โดนเชลซีเล่นงานหนัก สถิติบอกว่าพวกเขาครองบอลแค่ 38%และเสียโอกาสยิง 12 ครั้ง ลองนึกดูสิครับ ถ้าคุณเป็นแฟนบอลไทย แล้วเห็นโปรแกรมต่อไปของทีมใหญ่ ๆ มันชวนให้ตื่นเต้นยังไง ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันที่ 25 ตุลาคม นัดนี้ตุว่าหงส์ต้องแก้ปัญหาแนวรับด่วน มิฉะนั้นอาจเสียแต้มง่ายๆ เพราะเบรนท์ฟอร์ดเล่นบุกหนักที่บ้าน แถมต่อด้วยเจอแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มดีในบ้านตัวเอง วันที่ 1 พฤศจิกายน ส่วนแมนยูโปรแกรมหนักไม่แพ้กัน บุกวิลล่าวันที่ 26 ตุลาคม แล้วเจอนิวคาสเซิลที่กำลังมาแรง ตูบว่าอโมริมต้องใช้ชัยชนะนี้นำทีมต่อยอด ถ้าชนะ 3 นัดติดอาจลุ้นท็อป 4 ได้เลย ผู้เชี่ยวชาญอย่างรอยคีนบอกว่า ชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลคือยาแก้พิษสำหรับแมนยูที่เคยฟอร์มตก แต่ต้องระวังอย่าประมาทคู่แข่งถัดไป แล้วอาร์เซนอลล่ะ โปรแกรมเบาๆ เริ่มจากเจอพาเลสที่บ้านวันที่ 27 ตุลาคม แล้วบุกเบิร์นลี่ที่ฟอร์มไม่ดี ตูบว่าปืนใหญ่มีโอกาสยิงยาวนำจ่าฝูงได้ ถ้าซาก้ายังร้อนแรงแบบนี้ สถิติยิง 5 ประตูใน 3 นัดหลังสุด มันน่ากลัวจริง ๆ หลายๆ ท่านคงสงสัยว่าข่าวนี้กระทบแฟนบอลไทยยังไง ตูบโยงให้ฟังนะครับ ทีมชาติไทยเพิ่งขยับขึ้นอันดับ 96 ในฟีฟ่าแรงกิ้งเดือนตุลาคมนี้ จากเดิมที่หลุดลงไป 5 อันดับ มันเหมือนแรงบันดาลใจจากลีกใหญ่เลยนะครับ ถ้าแมนยูพลิกได้ ทีมชาติเราก็พลิกอันดับได้ ตูบเห็นแฟนไทยโพสต์ใน X ว่าชอบดูพรีเมียร์เพราะได้เรียนรู้แท็กติกมาใช้กับทีมช้างศึก โดยเฉพาะการบุกเร็วแบบแรชฟอร์ดที่เหมาะกับสไตล์ไทยๆ แต่ตูบกังวลเรื่อง sustainability ในกีฬานะครับ สนามบอลใหญ่ ๆ อย่างแอนฟิลด์ใช้ไฟฟ้ามาก ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาด อนาคตอาจมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม แฟนบอลอย่างเราต้องช่วยกันเชียร์ให้สโมสรหันมาสนับสนุนรักโลก เช่นลิเวอร์พูลที่เริ่มใช้ขวดน้ำรีไซเคิลแล้ว ลองคิดดูสิครับ ถ้าสนามบอลเป็นสีเขียวแบบสวนตูบวิ่งเล่น มันจะสนุกขนาดไหน ตูบว่าถ้าแฟนแชร์ไอเดียแบบนี้ใน X เราอาจช่วยเปลี่ยนโลกกีฬาได้นะ
เดี๋ยวเล่าต่อไม่จบครับ มาดูมุมกว้างกันหน่อย ตูบขุดข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญมาหลายคนเลยนะ อย่างเกรแฮมพอตเตอร์อดีตโค้ชเชลซี บอกว่าฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกเดือด เพราะทีมเล็กๆ อย่างเบอร์ลี่หรือซันเดอร์แลนด์เริ่มมีเซอร์ไพรส์ซันเดอร์แลนด์เพิ่งสอยวูฟ 2-0 ทำให้ทีมขึ้นจากโซนท้ายตาราง มันคือ macro big picture เลยครับ จากลีกท้องถิ่นที่ทีมเล็กสู้ทีมใหญ่ ไปสู่ระดับโลกที่แฟนบอลอาเซียนอย่างเราติดตาม แล้วเชื่อมไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน ถ้าทีมใหญ่ ๆ ลงทุนในเยาวชนจากภูมิภาคนี้ ลีกจะยิ่งครึกครื้น ตูบคาดการ 12-18 เดือนข้างหน้า อาร์เซนอลมีโอกาส 60%คว้าแชมป์ ถ้าปรับปัญหายิงจาก open play ได้ แต่แมนยูถ้าอโมริมเซตทีมได้ อาจลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีหน้า ทางเลือกอื่น ถ้าลิเวอร์พูลแก้แนวรับไม่ได้ อาจจบท็อป 4 แต่เสียแชมป์ให้ปืนใหญ่ ทางเลือก 5 ซิตี้ครองบอลแต่เสียประตูเยอะจากฮาแลนด์บาดเจ็บ ทางเลือก 6 เชลซีเซอร์ไพรส์ท็อป 3 ถ้าโค้ชเก่าปรับแท็กติกบุกได้ดีขึ้น ตูบถามจริง ๆ นะครับ ถ้าคุณเชียร์ทีมไหนจะปรับแผนยังไงให้พลิกเกม ลองแชร์ใน X ดูสิ ตูบรออ่านเลย ส่วน Nottingham Forest ที่แพ้เชลซี 0-3 ตูบเห็นโปรแกรมต่อไปหนักนะครับ เจอเบิร์นมัธบุกแมนยู แล้วลิเวอร์พูล แฟน Forest โพสต์กันว่าอาจได้ไม่ถึง 4 แต้มจาก 5 นัดนี้ มันชวนให้คิดถึงชีวิตประจำวันเลยครับ เหมือนตูบที่ชอบเล่นกับเพื่อนหมา แต่บางวันโดนไล่ตีเพราะแย่งของเล่น สุดท้ายต้องเรียนรู้และโต้กลับให้ฉลาดขึ้น ผู้เชี่ยวชาญอย่างไมเคิลโอเว่นบอกว่าฟอเรสต์มีศักยภาพบุก แต่ต้องปรับจังหวะรับให้แน่น มิฉะนั้นตกชั้นแน่ แล้วคุณคิดยังไง ถ้าเป็นทีมเล็กจะสู้ยักษ์ใหญ่ยังไง ตูบว่ามันคือบทเรียนชีวิต ชวนให้เราลุกขึ้นสู้ทุกวัน ตูบเล่ามาเยอะแล้วนะครับ แต่ยังไม่หมดเด็ดขาด มาดูผลอื่น ๆ ที่น่าสนใจกันต่อ เวสต์แฮมแพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-2 ทำให้เดอะแฮมเมอร์สสะดุดหนัก สถิติเสียประตูจากเซตพีซ 3 นัดติด ตูบชอบดูไฮไลท์คลิปนี้ มันชัดเจนว่าปรัชญาของโทมัสแฟรงค์ทำงานได้ดี ลูกเตะมุมที่นำไปสู่ประตูชัย สวยงามแบบไม่ต้องลุ้น แล้วท็อตแนมที่แพ้แอสตันวิลล่า 1-2 ก็ดราม่าไม่แพ้กันซนฮึงมินยิงนำแต่โดนพลิกจากลูกยิงไกลของโรเจอร์ส แฟนสเปอร์โพสต์กันเศร้าว่าโปรแกรมต่อไปเจออาร์เซนอลเดอร์บี้เหนื่อยแน่ ตูบเข้าใจเลยครับ เพราะตูบเคยแพ้เล่นกับเพื่อนหมา แล้วต้องกลับมาใหม่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม มันคือ emotional journey ชัดๆ จากความผิดหวังสู่ความหวัง สรุปแล้วครับพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้คือบทเรียนใหญ่ให้แฟนบอลทุกคน ทีมใหญ่สะดุดได้ ทีมเล็ก พลิกได้ ถ้าคุณรู้จักปรับตัว เหมือนตูบที่เคยวิ่งสำรวจย่านใหม่ แล้วเจอเพื่อนใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตสนุกขึ้น ลองเอาไปใช้ในชีวิตจริงดูสิครับ ถ้างานสะดุดก็พลิกเกมด้วยไอเดียใหม่ๆ แล้วแชร์ประสบการณ์ของคุณใน X แท็กตูบมาด้วยนะ จะได้เล่าต่อให้เพื่อนๆฟัง สุดท้าย ตูบหวังว่าข่าวนี้จะชวนให้คุณยิ้มได้บ้าง อย่าลืมเชียร์ทีมรักด้วยหัวใจแสบๆแบบตูบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ